สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้เรามีข่าวพอล ป็อกบามาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันและเรายังมีข่าวของทีมอื่นๆมาฝากกันอีกด้วยก่อนอื่นเราไปดูผลบอลเมื่อคืนกันก่อนดีกว่าเรามาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนทีม chelsea เสมอกับทีมฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทีมแอสตันวิลล่าเสมอกับทีม manchesterunited ศูนย์ประตูต่อศูนย์ทีมไบรตันชนะทีมไก่เดือยทองสามประตูต่อสองข้ามไปดูบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทำได้แค่บุกไปยันเสมอทีมแฟรงก์เฟิร์ตสามประตูต่อสามไปดูลีกลาลีกาสเปนกันทีมบาร์เซโลนาบุกไปชนะทีมอาลาเบสสามประตูต่อศูนย์ทีมเซบีย่าเปิดบ้านชนะทีมราอัลเบติสหนึ่งประตูต่อศูนย์และทีมแอตเลติโกมาดริดบุกไปเสมอกับทีมราอัลโซซิดักหนึ่งประตูต่อหนึ่งข้ามไปดูลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีกันทีมยูเวนตุสเปิดบ้านเสมอกับทีมกายารีหนึ่งประตูต่อหนึ่งทีมลาซิโอเปิดบ้านชนะทีมเอมโปลีสองประตูต่อหนึ่งทีมโรม่าบุกไปเสมอกับมอนซ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งทีมฟิออเรนติน่าชนะทีมเอซีมิลานสองประตูต่อหนึ่งไปดูลีกเอิงเป็นลีกสุดท้ายกันทีมลียองเปิดบ้านชนะทีมนองสองประตูต่อศูนย์ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงบุกไปเสมอกับทีมนิสหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูผลได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มกันที่ทีมอาร์เซนอลกันก่อนเมื่อไม่นานมานี้มีสื่อไปสัมภาษณ์อันโตนิโอ รูดิเกอร์นักเตะกองหลังของทีมเรอัลมาดริดว่าเขาชอบกองหลังคนไหนรูดิเกอร์ก็ตอบกลับมาว่าวิลเลียมซาลิบา มาการเยกและฟานไดค์คือสามกองหลังที่เขาชอบแล้วสื่อรายนั้นก็ถามต่อไปอีกว่าแล้วอยากให้ทีมชุดขาวซื้อกองหลังคนไหนมาร่วมทีมรูดิเกอร์ก็ตอบว่าวิลเลียมซาลิบาจึงเกิดข่าวลือออกมาบอกว่าทีมเรอัลมาดริดสนใจที่จะคว้าตัววิลเลียมซาลิบาให้เข้ามาร่วมทีมแฟนบอลปืนใหญ่บางคนจึงไปถามฟาบริซิโอโรมาโนว่าเรื่องนี้มีความจริงมากน้อยแค่ไหน ฟาบริซิโอโรมาโนจึงได้ตอบผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่าแฟนบอลปืนใหญ่อย่าเพิ่งได้ตื่นตระหนกตกใจไป วิลเลียมซาลิบายังมีความสุขกับทีมปืนใหญ่เขาเพิ่งจะขยายสัญญากับทีมปืนใหญ่เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองและถึงแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงและทีมจากลีกลาลีกาสเปนจะให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แต่เขาไม่มีแผนที่จะมีความคิดออกจากทีมปืนใหญ่เขายังชื่นชอบโปรเจกต์ของทีมอาร์เซนอลอยู่เลย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited มีแฟนบอลทีมปีศาจแดงได้ไปถามฟาบริซิโอโรมาโน ว่ามีสื่อจากประเทศสวีเดนได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงสนใจที่จะคว้าตัวบาซูมาน่าตูเร่นักเตะกองหน้าริมเส้นทีมชาติไอวอรี่โคสต์ชุด ยู ยี่สิบ อายุ สิบแปด ปีของทีมฮัมมาบี้ทีมในลีกประเทศสวีเดนเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงฟาบริซิโอโรมาโนได้ตอบปฏิเสธผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่าเท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่ในตอนนี้ทีมปีศาจแดงยังไม่ได้ให้ความสนใจที่เป็นรูปธรรมเลยเป็นเพียงแค่ความสนใจระดับเบื้องต้นเท่านั้นแน่นอนว่าตูเร่เป็นนักเตะที่น่าสนใจและมีอนาคตที่สดใสมากดังนั้นจึงไม่ใช่แค่ทีมปีศาจแดงที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แต่ยังมีอีกนับสิบทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool ฟาบริซิโอโรมาโนและสื่อสาย liverpool หลายๆสำนักได้รายงานตรงกันว่าตอนนี้สโมสร liverpool กำลังมีการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะกองหลังถึงสองคนนั่นก็คือจาเรลคอซ่าและอิบราฮิมาโคนาเต้ในรายของจาเรลคอซ่าการเจรจาใกล้ที่จะได้บรรลุข้อตกลงกันแล้วและจะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอนมีการคาดการณ์กันว่าการเจรจาน่าจะได้บรรลุข้อตกลงกันได้ในช่วงพักเบรกทีมชาติในส่วนของอิบราฮิมาโคนาเต้ทีมหงแดงได้เพิ่งเริ่มเจรจากับทางเอเย่นของนักเตะได้ไม่นานคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งแต่ในส่วนของนักเตะสามตัวหลักที่ยังเหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปีเทรนต์อาร์โนลด์เวอร์จิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ในรายงานข่าวบอกว่าการเจรจายังไม่มีความคืบหน้าการเจรจายังติดปัญหาบางประการแต่การเจรจายังไม่ล่ม ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรอัลมาดริดทีมในลีกลาลิกาสเปนฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรเรอัลมาดริดสามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับดานี่กาบาคานักเตะแบ็คขวาทีมชาติสเปนอายุ สามสิบสอง ปีของทีมชุดขาวนักเตะได้ตกลงขยายสัญญาอยู่กับทีมชุดขาวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ทั้งนี้นักเตะได้รับอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล เอ็น ไขว้หน้าฉีกขาดจนต้องพักรักษาตัวนานประมาณ เก้า เดือนเลยทีเดียว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมยูเวนตุสจากกรณีที่ศาลได้มีคำสั่งลงโทษแบนพอป็อกบานักเตะของทีมยูเวนตุสห้ามไม่ให้เล่นฟุตบอลนานถึง สี่ ปีด้วยกันจากข้อหาใช้สารกระตุ้นแต่นักเตะได้มีการยื่นเรื่องอุทธรณ์โทษต่อศาลอนุญาโตตุลาการและเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาศาลอนุญาโตตุลาการได้มีคำสั่งลดโทษแบนจากเดิม สี่ ปีให้ลดโทษเหลือแค่ สิบแปด เดือน ทำให้พอป็อกบาสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า แต่ในช่วงระหว่างการยื่นอุทธรณ์โทษของนักเตะ ทางทีมยูเวนตุสได้มีการเจรจาเพื่อขอยกเลิกสัญญากับทางนักเตะกันอยู่แต่ในเมื่อศาลได้มีคำสั่งลดโทษแบนแล้วจึงเกิดคำถามที่ว่าทีมยูเวนตุสยังอยากที่จะยกเลิกสัญญากับนักเตะหรือไม่ ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าถึงแม้ว่าศาลจะมีคำสั่งลดโทษแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายนั่นก็คือฝ่ายทีมยูเวนตุสกับฝ่ายของนักเตะยังเห็นว่าทั้งคู่ยังสมควรยกเลิกสัญญากันอยู่ดีโดยทางทีมยูเวนตุสได้มองว่าพวกเขาได้มีการหานักเตะคนใหม่มาแทนแล้วและค่าเหนื่อยของป็อกบานั้นมีจำนวนที่สูงเกินกว่าจะรับได้จึงอยากที่จะต้องการยกเลิกสัญญากับนักเตะในส่วนของนักเตะนั้นตัวเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับทีมใหม่ๆมากกว่าทางด้านสื่ออื่นๆได้รายงานว่า ตอนนี้ทางเลือกของนักเตะน่าจะไปค้าแข้งในลีกซาอุ หรือไม่ก็เป็นทีมในลีกเอิงฝรั่งเศส เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ